สวัสดีครับพ่อพี่น้อง สุขุสุคน มื้อนี้ก็ มา พบมาพ้อกับช่องพ่อบ้านนี่คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดงานคือเก่า อัปเดตแต่ละมื้อแต่ละมื้อให้เบิ่ง พู้นแม่บ้านข้อยเพิ่นก็เลือกอิหยังอยู่พู้น เลือกขยะอยู่พี่น้อง มื้ออื่นเขาเจ้าก็สิเอาคนมาเฮ็ดทำความสะอาด บ้าน มื้อนี้ก็ <coughs> พากันเลือกสิ่งของออกจาก หม้องที่เฮ็ดทำความสะอาดก่อน นี่ออกจากหม้องนี้พี่น้อง ออกจากหม้องนี้ก่อน แต่ก่อนอยู่นี่เนาะแต่ก่อน มื้อนี้ก็จะได้ย้ายตู้เย็นครับมื้อนี้ ตู้เย็นตัวนี้ไปนู่น ไปฝั่งริม <coughs> นู่นครับ ริมห้องครัว ตู้เย็นตัวนี้ ช่างมันก็เฮ็ดงานอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง <coughs> มื้ออื่นก็ มื้อนี้ก็ได้เคลียร์ของ ออก
มันเรื่องสำคัญ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งช่างเพิ่น ติดกระจก ใส่กระจกกันตู้ของไอ้ ตุ๊กตามอลลี่ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวเนี่ย ตัวไอ้ดำๆเนี่ยพวกนี้ มอลลี่ก็สิตั้งอยู่ข้างบนนี่พี่น้อง ช่างมันก็ติดกระจกอยู่ ติดตามตู้ เนี่ยตู้ที่เฮ็ดไว้นี่ ก็สิติดเบิดทุกตู้ เดี๋ยวไปอีกเบิ่งอีกช่างพี่น้องเขาเจ้ากำลังเฮ็ดไอ้ นั่นอยู่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีก ถ่ายเบิ่งให้ไปเรื่อยพี่น้องให้เขาเจ้า ให้พี่น้องได้เบิ่ง เนี่ยไฟเพิ่นก็สิเฮ็ดหย่อนลงมาจั่งซี้ เนี่ยสองหลอด อาจจะได้เปลี่ยนเพราะมัน <coughs> แกว่ง แกว่งไปแกว่งมา
ใส่
นี่สร้างไอ้แผ่นเนี่ยตัวนี้เพิ่นก็เข้ามาอีกเด้อพี่น้อง ว่ายังไม่เสร็จ ยังบ่เสร็จก็มาเฮ็ดใหม่บ่ปาน ไปเบิ่งข้างในพี่น้อง <coughs> เพิ่นกำลังแต่งขอบแต่งนั่นอยู่ นี่ก็ฝาตู้เย็น ตาก็จะใส่ฝาตู้เย็น
ตาอย่าทะเลาะปอกเปิลของหนูนะ
<laughs>
น้องไม่เอาแล้วไปเป็น
หลวมหลวมเหรอ
ยัง
ตากำลังติด
สั้นเหรอ
ที่จับ
รถมันมีสั้นได้เหรอ
จับเวลาดึงออก บานชั้นใส่ของ
นี่แน่
พี่น้องมันใส่ขอบมา ติดขอบ เพราะว่าเราตัดออกมันไม่มีขอบเรากลัวบาดมือ เดี๋ยวค่อยดูเวลา ย้ายตู้เย็นอีกพี่น้อง เพราะว่ามี FC อยากดูว่าจะย้ายไปตรงไหน เดี๋ยวค่อยดูนะครับ อันนี้ใส่ตัวจับพี่น้อง สีดำ จับดึงบาน
ดูแต่บานโลก มีการเล่นพวกอีกไม่กลัวหรอก
<laughs> ตัวนี้บานนี่ก็ใส่เสร็จ เนี่ยข้างบน ดึงตัวนี้ออกปุ๊บ เนี่ยบานปิดเปิด นี่เหมือนกันปุ๊บ ดึงปุ๊บออกเงี้ย เนี่ยข้างในเลยมีชั้นอีกเล็กๆทำอีกชั้นหนึ่งมั้ง
ยังไม่จบ
ฝั่งโน้นก็ใส่ละ ก็ ใส่เสร็จแล้วพวก บาน แต่จะดึงบานไอ้นั่นออก ตรงนี้พี่น้อง ปิดเปิด ตัวนี้ก็เตาอบเครื่องอบ เราปิดเปิดอย่างเงี้ย ข้างบน ก็เป็นอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บเนี่ย ก็ออกประมาณนี้ข้างใน เดี๋ยวก็ได้ใส่ไฟอีกดูดิ เดี๋ยวไฟข้างในอีก <laughs> ปิดเลยก่อน ปึ๊บ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะโอ้ยยาวโน่นสีดำ ข้างล่างด้วย แต่ว่าลิ้นชักจะใส่แบบนี้เดี๋ยวให้ดู มันเป็นลิ้นชักออกมาเนี่ยตัวนี้ เนี่ยตัวนี้จะใส่ตรงนี้ แต่ว่าจะเจาะยากหน่อย ใส่ดึงลิ้นชักออกมา มันเป็นลิ้นชักข้างในใช่ไหม ข้างใน เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงออกได้ อย่างเงี้ย เราเข้าไปปุ๊บ นี่เวลาก็ดึงออกมา แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ ก็เหลือแต่ฝั่งนี้ ฝั่งตรง เหลือฝั่ง เหลือชั้นที่ เดี๋ยวมาใส่เนาะ ใส่บานใส่ตัวจับบาน บานไอ้เนี่ย ชุบ
จะเป็นคนหวานจะเอาสีคนเนี่ยไอ้นี่มันมีอย่างเดียวนี่
ตู้วาย มีตู้จับมันเลย
ไม่ต้องเก็บ
แต่ที่ขาวๆ เก็บไว้ทานเป็นขาว
จะยืมดินสอหน่อย
ตรงไหนไปไหน
อย่าลืมให้แต่โต๊ะเก็บพื้นประเทศช่วงเย็นก็ได้ช่วงข้างออกหน่อย
เออจะก็บอกมาที่หลัง
เอาไม้มาวางใช้
ให้มันเซ็ตมันก่อน
ติดก้อนหินมาติด
ให้มันเซ็ตบัวก่อน
เอานะ
ไหนวะขอบคุณครับ เฮ้ยสอตานี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
อย่าทักพี่อย่าทักพี่
พักทำไมเนี่ยคนช่างก็รอใส่ที่จับอยู่เนี่ย
ใส่ไม่ทันหรอก
ใช่ใช่
ตั้งไม่ทัน นี่เขาเยอะอะไรเนี่ยครับนี่
เรียกทุบหมดเลย เดี๋ยวนี้นั่นเดียว
ตอนนี้จอแล้วของนี้
ตัวนี้เป็น นี่มาติดตั้งเองพี่น้อง ติดช่วยช่างก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เอา ทำความสะอาดกันแล้ววันนี้ต้องให้เสร็จ
ในรถที่ตาตันพี่ อันนี้ก็ยาวอีกนี่ก็ยาวเกินไปอีก
ใช่
<laughs> ไม่มีพอดีสักตัวเลย3 เซนพอดีเลย
เอาหมดแล้วเลยที่ถุงนั้นนะ
จะหมดแล้ว
โอ้โห
มาสามรุ่นสั้นสองยาวเอาสั้นหนึ่งยาวสอง
เนี่ยเสร็จเรียบร้อยตัวนี้ แล้วมาตัวนี้อีกเนาะ
สั้นมาตาก็เป่าไปเลย
พาไปตัวพุ่นอีก
แล้วต่อได้เหรอ
ได้อยู่
มาเพื่อเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่ง สระก็ติดละ โอ้โหติด จะเสร็จละ
ไม่ต้อง อย่าเชื่อมสุดนะ เว้นไว้ เว้นห่วงไว้ไม่ต้องเชื่อมสุด ระวังข้าง
นี่ต้องครัวนี้ตรงหน้าครัวนี่ต้องต่อถูกนะ เนี่ยเลยได้ครับ ได้แล้วที่เรื่องเนี่ย
ช่างติด
แต่ดูแล้วเขา
ขา
ไม่ใช้ไฟอยู่แล้ว
สระ ว่ายน้ำ พาเบิ่ง มันก็เจ้า <coughs> เฮ็ดขอบใส่เรียบร้อยพี่น้อง ติดข้างบนติดทาง พาไปดูช่างติดกระจก ถ่ายกระจกให้ดูพี่น้อง ติดกระจกแล้ว มีเสียงเพลงพี่น้อง นี่กำลังเก็บสี กำลังเก็บสี ช่างไฟก็งมลงงัวหากัน ช่างไฟช่างแอร์ อยู่ข้างในก็เอาครับ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะเสร็จแล้ว เก็บสีเล็กนิดเดียว มันจะเสร็จวันนี้ก็จะเก็บ ขยะเก็บอะไรออก ทีนี้ก็ ในบ้านเข้าทำ เก็บสีข้างบนนี่พี่น้อง เอา เก็บรายละเอียดเก็บสีนิดหน่อย นี่ตู้เย็นตอนนั้นจะวางอยู่นี่พี่น้อง ตอนนี้ย้ายไปนู่นแล้วเดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ก็มาอยู่นี่ ไปอยู่นู่น เห็นไหม ย้ายตู้เย็นมาไว้นี่ อยู่ทางห้องครัว ดูช่างไฟ ช่างไฟเก่งมากเลย <laughs> แต่ละคน
สอง สาม
นี่แหละก็ประมาณนี้แหละ ตู้เย็นอยากเห็นแล้วใช่ไหมครับ
ดูเสาดูต่างๆรูดทุกทีแล้วครับโอเคตามนั้นพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ก็รูดไปได้
รู้ได้หมดทีนะ
นี่อีกคู่หนึ่ง
เดี๋ยวรูดวันนี้แหละเดี๋ยวรูดวันนี้แหละ
ดูวันนี้ได้นะดูวันนี้โอเคเลย
คู่หนึ่งตรงนี้
ชน
เอาเข้าตัว
คนในบ้านไม่มี
รับตู้เลยก็ได้นะ
ตามแผน
หลายเดือนก็มันเลยอยู่เลย
อืม
เดี๋ยวเราไม่มีอย่างไร
ฮัลโหลสี่นาทีเราเดินทาง
ไม้ก็เสร็จเรียบร้อยปูพื้นหน้า บ่อ สระปลาหรือบ่อปลาครับตอนนี้เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วสีสันสวยงามกันน้ำได้ เป็นอลูมิเนียม เนี่ยบ่อปลาก็อยู่นี่ ให้ดูรอบๆสวนดอกไม้ โน่นช่างสีก็มาเก็บสีอยู่นู่น งานก็เหลือเยอะอยู่ช่างสี คอยมาเก็บสีอีก วันนี้พ่อบ้านก็ ฝากให้พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ นี่พ่อบ้านก็ คลิปให้เบิ่งแค่นี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนครับนี่พ่อบ้านขอตัวลาไปก่อน อัปเดตไปเรื่อยพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ